เนื่องในทุกวันที่ สิบเจ็ด เมษายน เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปีนี้พลเอกไพรัตน์ โพอุบล ผู้ทรงคุณวุฒิกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมด้วยนายอัครวิทย์รัตนประสิทธิ์ จัดกิจกรรมน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ในการกอบกู้เอกราชก่อตั้งกรุงธนบุรี โดยจัดริ้วขบวนแห่พระรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จากศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ไปตามถนนเส้นทางอรุณอมรินทร์เป็นวงกลมระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร ให้ชาวฝั่งธนได้สักการะรดน้ำดำหัวขอพรพระองค์ท่าน เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งการจัดริ้วขบวนแห่นี้นับว่าเป็นครั้งแรกที่จัดให้มีขึ้น ตลอดเส้นทางก็มีประชาชนให้ความสนใจถ่ายภาพ และรดน้ำขอพรพระองค์ท่านกันอย่างเนืองแน่น แม้ว่าสภาพอากาศจะค่อนข้างร้อน และปีนี้ทางผู้จัดได้บอกบุญอันยิ่งใหญ่ให้กับชาวฝั่งธน ที่มีจิตศรัทธาในพระองค์ท่าน ร่วมทำบุญรับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื้อตะกั่ว ที่กำลังโด่งดังจากประสบการณ์ของหนุ่มโดนไฟดูดกว่า สอง นาที แล้วรอดชีวิตปาฏิหาริย์ โดยให้บูชาเหรียญละ สามร้อย บาท รายได้นำเข้าสมทบกองทุนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อใช้ในภารกิจศาลและช่วยเหลือผู้ยากไร้ เบญจมาศอักษรนิต รายงาน